không em không đừng bỏ cho bay nó. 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 nó đừng bỏ bạn nó Hoa mày non The bọn bay nó The bọn bay nó mừng nói nhỏ hoa bay nó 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 bay nó bay พ่อไปนะพ่อไปนะอยู่บ้านพ่อแม่ไม่ให้ไปพ่อไปนะบาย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 บบาายยครับบายบายอยู่บ้านกับแม่เลยไปไปพ่อไปแล้วพ่อไปเตะบอลพ่อไปนะนอนทำไมเล่านอนพ่อทำไม งอนพ่อทำไมล่ะอยู่บ้านกับแม่โอ้งอนงอนอีกแล้วหนูงอนพ่อทำไมหนูอยู่กับแม่น่ะพ่อไปนะนะของแก้มพ่อกันเร็วพ่อไปนะน่ะไปแล้วงอนนะครับโอ้หงอนงอนดูหน้างอนดูทำหน้างอน